สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำท่าลดหน้าท้องลดพุงท่าที่ หก กันครับ มันสามารถช่วยลดหน้าท้องและกำจัดไขมันส่วนเกินด้านข้างได้ สามารถออกกำลังกายทั้งผู้สูงอายุ และผู้ที่อยู่ในวัยทำงานครับ เราจะออกกำลังกายทั้งหมด ห้าสิบ ครั้ง พร้อม แล้ว เริ่มได้เลยนะครับ
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute,
ท่าที่หก
another minute.
นี้มีเคล็ดลับด้วยนะครับพยายามเกร็งหน้าท้องไว้มากๆ
Hold on a second, I love this moment,
มันจะสามารถช่วยลดหน้าท้อง สลายไขมัน และเบิร์นแคลอรี่บริเวณหน้าท้องได้เป็นอย่างดีครับ สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้
Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute.
ครบแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวพักสัก ครู่นะครับ
Hold on a second,
แล้วมาออกกำลังกาย แบบต่อเนื่องกัน
love this moment, yeah.
กับท่าต่อไปครับ
Stay a minute, another minute.